นี่ นั่นแหละ นี่ครับ Joker ครับผม เป็นตำแหน่ง carry นะครับผม
สวัสดีชาว ROV Realm of Valor กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Joker ครับอ้าว <laughs> นี่มันคนละเกมโอเคนะครับเราไม่ได้มารีวิว Joker นะครับเรามารีวิวตัวที่ว่า Joker น่าจะไปลอกเข้ามานะครับเป็นต้นฉบับของ Joker นะครับผม Joker ที่ว่า ทุกคนต่างอยากรู้นะครับว่าสกิลเขาเป็นยังไงนะครับว่า Joker โหดไหมนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมเล่นเกมอะไรอยู่ LOK ครับ นี่ครับ Joker ครับผมอ้าว Joker ในโหมดผู้หญิงครับ ตัง 13,000นะครับผมยังมีอยู่ 9,000 นะครับผม LOK นะครับสำหรับ Android โหลดได้ใน 4399 นะครับเราก็จะมาลอง test ตัวเจ้าตัวนี้กันผม <laughs> ส่วนโหมดนะครับเขาเล่นให้ฟรีๆเลยครับ โหมดนี้ เอาง่ายก็เปรียบเทียบกับซีซั่นนะครับผม ROV ของไทยนะครับประมาณซีซั่น2นะครับตอนนี้ของเขารอไปซีซั่น7แล้วครับผม โคตรเยอะนี่ อันนี้คือแบ็กแมนนะครับนี่คือแบ็กแมนเดี๋ยวเรารีวิวสกิลให้ดูโคตรเท่ เป็นนินจานะครับอันนี้กิลเดอร์นะครับส่วนเจ้าตัวนี้ ด้วง ใช่ป่าวะ นี่แหละด้วง นี่ครับหงอคงรู้ๆกันอยู่ครับอันนี้เทนนะครับผม เจอละเจอตัวละเราจะเอาสกิลตีเร็วไปนะครับผม Joker แน่นอนครับ นี่ครับเราสามารถเลือกตัวที่จะเจอได้ด้วยนะครับผมปกติแต่นี่กาลีนี่กาลีโคตรเท่ กาลีโหมดผู้ชายนะครับ อันนี้ช้างนะครับผมแต่ว่ามาในโหมดนี้กลายเป็นปลาวาฬนะครับ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ครับโคตรเท่ บอกเลย ว่าเดี๋ยวไทยก็ต้องเดี๋ยว ROV ก็ต้องก๊อป skill มานะครับผม นี่ลิปโป้นะครับเจอกับลิปโป้ดีฟ่า โคตรเท่ ไปเจอกับลิปโป้ครับ นี่บอกไว้ก่อนนะนี่คือ bot นะครับเราสามารถเลือกตัวที่จะเจอได้นะครับแล้ว bot แม่งเอาจริงด้วย <laughs> คือมือมันสู้ทุก skill อ่ะมันใส่หมดอ่ะ บางทีผมก็ไม่อยากจะคุยนี่นะครับแพ้ bot <laughs> มาเรามาดู skill ของ Joker กันเลยดีฝ่าครับ Joker ในโหมดผู้หญิงครับผม มองดูผมนึกว่าไวโอเลตนะที่แรกอะแต่ว่าผมเจอ skill ไวโอเลตละ เฟนิกซ์ในตัวนี้นะครับในเกมนี้นะครับกลายเป็นเจ้าตัวแมวนะครับผม อ้าวเป็นไงเหมือนกับ ROV แล้วปะล่ะ เราจะมาถึงก็ skill Joker นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเป็นผู้ชายนะเป็น Joker อะไร <laughs> skill ที่สองน่าจะเป็นเพิ่มความเร็วกับยิงนะครับ damage อะไรประมาณนี้เปล่าส่วนท่าแรกนะครับจะเป็นการยิงระยะไกลไกลโคตรๆครับโคตรพ่อโคตรแม่ไกลครับยิง ดูดิต่อตั้งแต่ระยะหน้าป้อมแล้วก็ยิงได้ระยะโคตรไกลแรงด้วยติด slow เอาว่ะ นี่ครับปุ๊บไม่ slow อะ ไม่ใช่ละรู้แล้วอันนี้อะไรมาลอสไอ้ชิบหายโอ้เจอกับมาลอสว่ะ เฮ้ย ulti นะครับจะเป็นการ มาหนึ่งเรามาดู ulti ใหม่อีกทีนะครับเรามาดู skill รู้สึกว่าจะมารีวิวนะเว้ยแต่แม่งมาเล่นซะแล้วโหมาลอส ใจเย็นๆก็ได้ตีในป่าเลยฮะ เพิ่มความเร็วในการยิงครับ จัดครับอุ้ยดูดโล่มาดูดโล่มาเดี๋ยวเราตบเกือบโดนครับตบนี้ตายหาเนี่ย นี่ครับ ultimate ครับเป็นการพุ่งเข้าไปเหยียบหัวแล้วครับ ทำอะไรได้วะ รู้สึกมันจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับหลังเกมมาโคตรโหดแล้วบอกเลยโจ๊กเกอร์มาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าการยิงของเขานะครับท่าแรกจะกลายเป็นยิงลูกโป่งแทนนะครับ ดูจากรีวิวมานะครับหลายๆช่องนะครับผมไม่ใช่หลายๆช่องมันมี spoil ออกมาอยู่นานแล้ว มาดู skill กันนะครับผม ultimate นะครับเป็นการกระโดดไปเหยียบหัวนะครับแล้วก็แบบ ยังไงอะชักตัวออกมายิงอะ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงก่อน2 เม็ด damage ต่อจากนั้นก็แรงนะครับน่าจะแรงอยู่หรอกเรามาดูออกของกันเลยดีกว่านะครับ แล้ว bot ออกของได้ด้วยนะเว้ย ได้ป่าวะ เรามาดูดีกว่านะครับว่าของออก bot วะ bot ออกของด้วยเป็นไง อ๋อไม่ใช่เทนแบบเดิมแล้วนะครับเราสามารถอัพได้นะครับ สุดยอดแล้วงั้นเราก็มาดูดีกว่าครับระหว่างมาลอสของเต็มกับ โจ๊กเกอร์ของเต็มนะครับ carry กับ fighter ครับผม ตอนนี้โจ๊กเกอร์ของเต็มยังดูสกอร์ครับเต็มครับผมมาเรามาดูสกอร์เรามาดู fighter กับ carry ครับ โอ้โห นี่ครับเป็นการ เอาง่ายคือตีไกลมากๆครับ มันจะเวลามันเหยียบหัวมันจะพุ่งมันจะยิงยังไงวะ ทีแรกผมว่าแรงนะเว้ยโคตรแรงอ่ะโดนทีเลือดหายเลยอ่ะ ปุ๊บ เนี่ยดูนะอันนี้มันเป็น fighter นะครับปุ๊บ เนี่ย ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันก็ นี่แหละ skill ของโจ๊กเกอร์มีแค่นี้จริงๆมาลอสมาแล้วมาลอสกระโดดมาแล้วนี่ครับ ปุ๊บ เนี่ยมันทำได้แค่นี้ นี่แหละโจ๊กเกอร์ครับ carry ที่ทุกคนอยากเล่นมากครับ <laughs> แต่ว่าแรงอยู่นะสำหรับผมอะเพราะว่าเป็น carry ไงแล้วยิง fighter ได้ขนาดนี้ ดูดิ เมื่อกี้ยังไม่ได้กดยิงนะแต่ว่าถ้ามัน เวลามันกระโดดไปเหยียบหัวนะมันจะยิงของมันเองนะผม ดู ดิ มัน combo สวยนะผมว่า คีอยู่ที่ 3,300 นะผมออกของไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับภาษามันอ่านไม่ออกจริงๆดูมาดูของดีกว่าแต่ว่าผมพอรู้คร่าวๆคือตรงนี้รองเท้าต้านเวทนะผม เราจะออกเป็นนี่ครับดาบคู่ครับผมคิด อัตราคิแรงครับตอนนี้ มันไม่สนใจผมอะ อ้าวเฮ้ยมันดันป้อมวะเฮ้ยไม่สนใจจริงอะนี่ครับเป็นการเหยียบหัว ทำให้ติด slow ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับแต่แม่งตีโคตรแรง ก็คือเรา ทำให้ติด slow ก็มันก็จะเป็นแบบ combo แบบว่าไงอะ พุ่งไปเหยียบหัวนะครับเมื่อศัตรูจะสู้เมื่อศัตรูจะหันมาสวนนะครับแบบเนี้ยปุ๊บมันจะหันมาสวนไม่ทันแล้วอะมันโดนยิง แต่ถ้าเกิดโดนแบบเข้าระยะใกล้ skill ระยะใกล้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ cooldown ไวนะผมว่า8 วิเอง นี่ครับโจ๊กเกอร์ครับที่ทุกคนรอคอยนะครับผมสมมุติ ตัวนี้นะผมจะเอาดูเลือดกันเอาดูเลือดออกมาแล้ว ทำไมดูเลือดไม่แรงแสดงว่า damage ไม่ค่อยแรงแน่เลย ปั๊บนั่นครับเลือดหายแต่ว่ามันยิงไกลมากนะสำหรับผมอะ ดูดิเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการ combo นะครับคือ รวมกับท่าสองด้วยก็คือแบบ เหยียบหัวพวกให้พวกติด slow แล้วก็ยิงจากระยะไกลนะครับแล้วก็ทำการเปิดท่าสองต่อเลยครับ นี่ครับมันทำให้ติด slow นะครับแล้วก็หนีก็ได้ก็ยิงระยะไกลไปเลยนะนี่ครับ combo แบบชั้นดีเลยครับ นี่แหละครับโจ๊กเกอร์ครับผมรอเข้าไทยกันเอ้ยรอเข้าไต้หวันกันก่อนดีฝ่า <laughs> ไทยคงอีกนะประมาณนี้นะครับแป๊บนึง ดู นี่ครับติด slow ไม่ slow แล้วไอ้ชิบหาย ข้อมูลผมยังไม่แน่ใจนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่ว่าตามที่ว่าเล่นๆมานี่แหละครับโจ๊กเกอร์แน่นอนครับผม รอเข้าไทยกันยาวๆเอ้ยรอเข้าไต้หวันกันยาวๆโอเค นี่ครับโคตร combo โคตร combo ยิงได้ตั้งแต่นอกป้อมอะดู โดนด้วย ระยะขนาดนี้ยังโดน เอาเป็นว่ายิงโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเลยนะครับผม ดู บอทไม่ได้สวนนะแต่ว่าบอทออกของเต็มนะครับดู มาลอสออกของเต็มนะครับ ดูมานาไม่มีนะ ชิบหายละมันเข้าระยะใกล้ละ อ้าวมานาไม่มีแล้ว สู้ได้หรือเปล่าสู้ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าผมว่าท่าแรกมันก็แรงๆอยู่อะเหมือนกับไวโอเลตอะ ที่ท่าแรกโคตรแรงนะครับ แต่ยังไงก็บอทก็คือบอทแล้วครับผม มันยิงแบบไม่หยุดเลย เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวเจ้า โจ๊กเกอร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ skill นะครับของตัวอื่นๆนะผมจะลองสรรหามาให้ดูนะครับผม เป็นว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ Channel ในตัว ACE ผู้กระจอกอ่อนด้อย <laughs> หรือเปล่า แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม